สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้ป้าคำใสก็จะรำแล้วนะคะ แต่ว่า ไหว้ก่อนนะคะ
อิวินาสกาเลนะไสยะไสยะยุทธสุวรรณราชานาคามหาลาพังปสิทธิเม นะมะนาโคอริยะเมตตโยโพธิสตโตนะโมพุทธายะ อิวินาสกาเลนะไสยะไสยะยุทธสุวรรณราชานาคามหาลาพังปสิทธิเม นะมะนาโคอริยะเมตตโยโพธิสตโตนะโมพุทธายะ อิวินาสกาเลนะไสยะไสยะยุทธสุวรรณราชานาคามหาลาพังปสิทธิเม นะมะนาโคอริยะเมตตโยโพธิสตโตนะโมพุทธายะ อิวินาสกาเลนะไสยะไสยะยศสุวรรณราชานาคา มหาลาพังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตตโยโพธิสตโตนะโมพุทธายะ สาธุเจ้าปู่ ยศสุวรรณ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเจ้าปู่พาราวิจิตรนาคราช ลูกป้าคำใส อยู่หน้าบ้านลุงพลมาขอพรให้ นางจันทนา แล้วก็สามีเขาก็อยู่ประเทศอังกฤษ คือนาย แอดวิน แอดวินอยู่อังกฤษนะคะ ต้องการจะมาอาศัยที่ ประเทศไทยจึงต้อง ขอย้ายเงินมาอยู่ประเทศไทยด้วย ขอให้นาย แอดวิน อยู่ประเทศอังกฤษขอให้เขาทำธุระการ ด้านการเงินขอให้ลื่นไหลเหมือนกับปลาไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีขอให้ปู่จงประทานพรให้นายแอด แอดมินนะคะ แอด วิทเนาะแอดวิทอยู่ อยู่ประเทศอังกฤษนะคะขอให้เขาทำธุระ การเงินย้ายมาอยู่เมืองไทยจะมาอาศัยอยู่เมืองไทยขอให้ราบรื่น ขอให้อย่าได้ขัดได้ข้องขอให้ลุล่วงไปด้วยดี ขอให้ ทำเสร็จภายในสามวันเจ็ดวันนะคะปู่พาราวิจิตรพารา พาราวิจิตรนะคะ นาคราชแล้วก็แม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าห้วยเจ้าฮูเจ้าภูเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้นาย แอด วิท แอด แอดวิทอยู่อังกฤษขอให้ทำธุรการนี้ ขอให้สำเร็จสำเร็จภายในสามวันเจ็ดวันด้วยเถินถ้าสำเร็จแล้วจะมา สม สมนาคุณถวาย คือผลไม้เก้าอย่างนะคะ สาธุ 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 ขอให้สำเร็จสำเร็จด้วยเถินพรอันนี้เขาไปทำอะไรก็ขอให้ลื่นให้ไหลนะปู่นะ ขอให้ช่วยเขาด้วย สาธุ งามขนาด เปิดเพลงเลย ต้นหุ่นนะ มาได้หุ่นหุ่น เออ นั่นแหละเปิดดังๆ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คน เฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน